โหมโรงผิดร่องก็เลยทิ้งช่องให้คนด่า ผมว่าวันนี้เนี่ยนะ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยกลายเป็นหมอคางดำไปแล้ว <laughs> เนื่องจากว่าการที่วิโรจน์ออกมาด่านายกนะครับ ที่บอกว่าไม่รู้แปดไม่รู้สี่คือคำด่านะฮะปรากฏว่าถูกสังคมหลายภาคส่วน วิพากษ์วิจารณ์ หรือประณามก็ว่าได้นะครับ ว่าการใช้วาจาแบบนี้เป็นการไม่เหมาะเพราะเป็นการด่านายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้นำของประเทศ กระแสไม่น้อยนะครับนะนี่เขาเรียกว่าเป็นการโหมโรงที่มันผิดร่อง มันก็เลยทิ้งช่องให้คนวิเคราะห์ให้คนด่าให้คนว่า คือการจะโหมโรงก็ดี หรือว่าการที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะมันอยู่ในระบบการตรวจสอบของรัฐสภา การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นข้อกำหนดหรือเป็นกฎหมายที่ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ลักษณะการอภิปรายหรือวิธีการอภิปรายมันก็จะไปปรากฏอยู่ในข้อบังคับของสภา ปัญหาวันนี้ก็คือว่าพอเล่นในระบบแล้วเนี่ยนะดูญัตติแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเขาเรียกว่าลอยๆ อย่างท่านสุรินทร์คลังแสงบอกว่าญัตติประเภทอย่างนี้มันเป็นญัตติลอยๆนะฟังไม่ขึ้นหรอกนะเพราะฉะนั้นฝ่ายเตรียมข้อมูลของซีกนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลไม่ได้กลัวอะไร เพราะมันเป็นการกล่าวหาแบบลอยๆ พอเล่นในระบบไม่ได้ก็เลยกลายเป็นออกมาโหวกเวกโวยวายนะมีอาการออกอาการเล่นลิ้นการเล่นลิ้นหรือการออกอาการลักษณะอารมณ์หรือไม่มีอารมณ์ก็แล้วแต่ออกโหวกเวกโวยวายเนี่ยความจริงแล้วสังคมก็ไม่ได้ชอบ เขาก็เลยมองเห็นในทันทีว่าโอ้นะครับสรุปแล้วเนี่ยคนที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะแทนที่จะอภิปรายตามหลักหรือข้อเท็จจริงนะเพื่อที่จะตรวจสอบการบริหารงานของรัฐบาลหรือของนายกรัฐมนตรีก็แล้วแต่ เป็นนกลไกที่กำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญ แต่พอออกมาโหวกเวกโวยวายนะคนที่โหวกเวกโวยวายก็เลยกลายเป็นหมอคางดำเพราะวิโรจน์พูดเนี่ยตอนที่เกษตรกรนะเอาปลามาเทหน้าทำเนียบคือปลาหมอคางดำก็ควรจะอภิปรายเรื่องหมอคางดำมาตรการของรัฐบาลของรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาเรื่องหมอคางดำเป็นยังไงบ้างก็ว่ากันไปตามกลไกแต่ปรากฏว่าโหวกเวกโวยวายออกมาด่าออกมาทอออกมาใช้วาจาที่หลายคนบอกว่ามันไม่เหมาะสมไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เลยกลายเป็นคนที่เป็นหมอคางดำก็กลายเป็นวิโรจน์ ลักขณาอดิศรไปซะแล้ว หมอคางดำคืออะไรรู้ไหมฮะ หมอคางดำวันนี้รัฐบาลทุ่มเทงบประมาณไม่ใช่น้อยในการปราบนะหรือกำจัด ถูกไหมคือพูดง่ายๆเนี่ยเขาไม่ต้องการ สังคมไม่ต้องการนะหมอคางดำเนี่ย ใครอย่าไปเป็นหมอคางดำนะครับ เขาปราบเขาเอาทิ้งเลยนะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ขออนุญาตสักนิดนึงเนื่องจากผมเห็นพฤติการ นะของฝ่ายค้านบางคนนี่นะ ออกในรูปของการโหวกเวกโวยวายออกอาการ เล่นลิ้น นะที่ มัน ไม่ใช่เป็นการตรวจสอบอะ แต่เป็นการด้อยค่าเป็นการด่าทอโดยเฉพาะยิ่งการด่าทอสุภาพสตรีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิงนะครับ นะการพูดว่าไม่รู้แปดไม่รู้สี่นะ ผมพูดไปเมื่อวานแล้วผมบอกว่าเนี่ยคือการด่าว่านายกโง่ซึ่งมันไม่ควรอย่างยิ่งไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับและสำคัญคือท่านก็ไม่ได้โง่ นะฮะ ท่านมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเป็นคนฉลาด เป็นคนที่ตัดสินใจได้เร็ว นะครับแม่นพอสมควรเลยล่ะ นะครับแล้วก็มีความจริงจังมีความตั้งใจ นะเขาไม่ใช่คนที่ไม่ฉลาดอย่างที่คนพูดอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นคนที่เป็นหมอคางดำก็น่าจะเป็นวิโรจน์ ลักขณาอดิศรไปซะแล้วครับวันนี้ใช้แค่นี้แหละครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ